안녕하세요 제 이름은ณัฐกิตติ์ 이에요 สวัสดีครับ วันนี้ทุกผมก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่ง ในประเทศเกาหลีใต้นั่นก็คือเกาะเซจูนั่นเองครับ เกาะเซจูนะครับเป็นเกาะภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นฮาวายแห่งเกาหลีด้วยนะครับ เพราะมีธรรมชาติที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟน้ำตกทะเล และยังมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ และเกาะนี้ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติกับยูเนสโกด้วยนะครับ เราไปชมกันเลยครับว่าจะมีสถานที่อะไรกันบ้าง ไปกันเลย ภูเขาฮาราซานนะคะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ และอยู่ใจกลางเกาะเซจูเลยนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับสามารถขึ้นไปปีนเขา เดินป่าเพื่อชมธรรมชาติที่สวยงามได้นะครับ และถ้าหากทุกคนมาในฤดูใบไม้ผลิก็จะมีความสวยงามมากยิ่งครับ เพราะว่ามีดอกไม้ที่บาน และในฤดูหนาวนะครับ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่ามีหิมะมาปกคลุมนั่นเองครับ ซองซานอินซุนบงนะครับ คือปากปล่องภูเขาไฟโบราณ ที่มีวิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีครับ และการเดินทางขึ้นไปบนยอดข้างบนนะครับ ใช้เวลาไม่นานเลยครับ แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ น้ำตกซอนเจยอนนะครับ เป็นน้ำตกที่สูงประมาณ 22 เมตรนะครับ และเป็นน้ำตกชื่อดังแห่งหนึ่งในเกาะเซจูด้วยนะครับ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น และในตอนกลางคืนนะครับ ยังมีการประดับไฟเพื่อให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์ชาโอซุนล็อกนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการดื่มชานะครับ และยังมีสวนชาเขียวที่กว้างใหญ่ด้วยนะครับ และยังมีคาเฟ่ที่นักท่องเที่ยวสามารถชิมผลิตภัณฑ์ที่มาจากใบชาเขียวสดๆได้ด้วยนะครับ เกาะอูโดนะคะเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ติดกับเกาะเชจู เหมาะสำหรับการนั่งเรือข้ามไปเที่ยว มีบรรยากาศที่สวยงาม เดินเล่นชายหาด หรือว่าจะเป็นการปั่นจักรยานรอบเกาะก็ได้นะครับ มีบรรยากาศที่เงียบสงบและโรแมนติกด้วยนะครับ นอกเหนือจากธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับ เกาะเชจูยังขึ้นชื่อเรื่องหมูดำเชจู มีเนื้อที่นุ่มหอม และยังมีอาหารทะเลอีกมากมายเลยนะครับ และมีอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือ หญิงนักดำน้ำแห่งเกาะเชจูนั่นเองครับ ที่มีการดำหาสาหร่ายและหอย โดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์ดำน้ำถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ เกาะเชจูนะครับ เป็นเกาะที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม และมีอากาศที่บริสุทธิ์ และมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีอาหารอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขา การชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือจะเป็นการจิบชาที่สวนนะครับ เกาะเชจูยังสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ หากทุกท่านมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวที่เกาะเชจูกันนะครับ 감사합니다.